สบายดีพี่น้องสบายดีตอนดึกดึกพี่น้องเอ้ย กำลังสิกินหมูกระทะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หมูกระทะบ่แม่นหมูจุ่มเด้อ ประมาณสองโลนะหมูก็ได้ เนาะขอบคุณป้าเพิ่นหลายๆที่ซื้อหมูให้ เฮาก็ซื้อผักเองเนาะ
พ่อ
กินแบบ ในครอบครัวแล้วพี่น้องจ้าเนาะ น้ำจิ้ม
ดอกกระ
น้ำจิ้มก็ตำเองเนาะคะ ไป อันนั้นก็จะเป็นมันนะคะ พี่เทนจัดคนเดียวเลยครับสวัสดีครับ
เอาได้ขี้มาหน่อย จะใส่เยอะ
เอาอะไรลูก
มาเด้อพี่น้อง
ไม่มีใครมาเลยบอก
สามคนลูกละลุยลุง
อิ่มแล้วบอกมา
อ่ะลุงจัดการโลด
อืม
สวัสดีพี่น้องไปโลด
ดูว่า เอาไหนเทนไว้ข้างบนที่ลูก
พ่อ
อ่าไม่กินเรากินสามคนก็ได้ สวัสดีครับมาพี่น้องเอ้ย
บ่บ่บ่ระยะห่างเนาะ
อืม นั่นแหละมาเอาอะไรลูกเอาไหน ไฟกำลังลุกยังไม่นั่นเลย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
นายนาทีนา ออกไป
เอา
สองพ่อลูกจัดการไปโลด
อืม
อันนี้อะไรนี่
หมู
ไม่ส่วน
หมูสะโพกนะ ย่างมา รู้ว่านะ น้ำตกก็มีน้ำไหลก็มี
จัดไปโลดลุง
อืม
มาเด้อพี่น้องพี่น้อง
นี่แหละอืม
ออกกับลูกจัดการก่อนปู่กับยา
รู้ว่า
เอาลง น้ำจิ้มลูกเจ้า
นะ
นี่นะวุ้นเส้นลูกสาวเจ้านี่สุกหรือยัง
ยัง
รจนาหลับมั้ง เจมว่าพี่ลูกน้องๆไม่สบายรีบไปเลย
เออโรคโควิดเหรอ โรคโควิดตรงนี้อันตราย
แยกกันอยู่
ใช่ มันมีทั้งโควิดทั้งไข้หวัดใหญ่ทั้งอะไรด้วยไงสองเด้งเลย ก็เลยยาก เห็นบอก ไม่รู้จะเป็นตัวไหนดี
เอาโรคไหนก่อน
อืม ก็เลยนั่นเลยทุกวันนี้เห็นไหมบอก เลยชะงักเลย มัน หลายอย่างเกิน
อืม สบายดีเด้อพี่น้องหมดจอมาแล้วจ้า โอ้ฮอนฮอน
ใส่ให้หอมก่อน
สามสองพ่อลูกเพิ่นจัดการก่อนนะคะ
อืม
ทานบ่แห้งบ่ลงนี่นะ
ยังมันกำลังนั่น ไหม้แล้วเนี่ย กำลังเดือด อืม
ลุงก็ซิมน้ำซุปก่อน
มันจะไหม้ก็ไม่ทันเพราะไฟกำลังเริ่มแรงแล้ว มันเค็มย่าง
น้ำเอ้ย
น้ำมันเอามาทิ้งไว้
มาแก้มมา เริ่มเดือดแล้วเห็นไหมเนี่ย
แก้ม หัว
หาที่นั่งกันเอง
อ่ะเนี่ย เอานะ
ห้องใหญ่ห้องซ่าแท้ คือว่าแล้วมาแต่ตลาดเขาเจ้าก็ลุกเลย
มันก็เป็นของที่ลืมง่ายๆแม่ที่หนู
น่ะเห็นบ่
ไม่มีใครมาเนาะ
อืม
เก็บไป
ค่ะ สวัสดีครับ
เออประหยัดเออ
วันนี้
ยัง
วันนี้ฉันสวยหรือยังลูกสวัสดีค่ะ
ช่วยช่วยน้องมาใส่เนื้อไปทางนู้นดีกว่า
ช่วยหนูนี่แม่
แบ่งเนื้อมา
อืม
พริกพริกพี่ลูกพริกพี่แก้มพริกเอา
พริกนะพริกเด้อไม่นะลูก ไฟเริ่มแรงแล้วนะ
พริกนี้ด้วยนี่พริกเห็ดด้วย
คนคน
ถ้าไม่เห็ดใหญ่ด้วยพรุ่งนี้ ซื้อเห็ดใหญ่มาตอนไหน
ไม่รู้
ใครซื้อมา
คน
ลุงซื้อมามั้งเมื่อวาน
หมูจุ่มน้ำแล้ว
เออเหรอ หมูมันจุ่มน้ำเลย
มา
หนูไม่เป็นไรเพราะ ให้มันจุ่มมันมันสุกแล้ว
อ่า
สุกด้านหนึ่ง
กลับอีกข้างหนึ่งสิลูก
สลับแล้วเลยกำลังสลับ
อ่า เอาไปทางนู้น
ฮะ
เอาให้แหละทางนู้น
แป๊บนึง
อืมเออแล้วก็จับเอาลูก
ถ้าใครอยากจุ่มก็จุ่มเอาลูก
อืม
ไม่มันจุ่มเองมันตก
อืม
หมูเด้งหมูเด้ง
ฮะ กลายเป็นหมูเด้งได้ไง
กินไป
อาจารย์พอละถ้วยพอละไม่ไหน
เอาถ้วยให้พอนะพี่แก้ม
มีสัก อันเลยสักใบเลย ถ้วยเรามีบอกมีแต่ถ้วยบอกเอฟมีบอก
มีแต่จานพอจะเอาไหมล่ะ
ขอบคุณครับ อืม
หมูเกียบไปเลย
นั่นน้ำจิ้มสองอันนั่นน่ะของเด็กน้อยน่ะ น้ำหยิบน้ำจิ้มมาข้างบนหนึ่ง เอาหกเดินอันนี้หก
อันไหน
ทั้งสองอันนั่นแหละมีน้ำจิ้มสุกี้กับน้ำจิ้มไก่หนูชอบอันไหนก็ได้ก็ใส่เอา ชอบอันไหนอืมนี่ไงน้ำจิ้มมีทั้งสอง
อะ ถูกแล้วยังถูกแล้วพลิกเลย
สองอย่าง เนี่ยอยู่ข้างเนื้อมันนั่นแหละพลิกเลย ได้แล้วข้างหนึ่งอ่ะเออ
พลิกเลยเหรอ
ครับ นั่นแหละเออนั่นแหละ
อันนี้เหรอถูกแล้ว
จ้ะไอ้ที่มันขาวๆก็พลิกเลยค่ะ นั่นแหละ ถ้ามันขาวข้างหนึ่งแล้วก็พลิกเลยพลิกได้เลย
เรียกยัง เรียกยัง
อืม มัน
อุ้ยแม่แค่ตรงนั้นแหละ เอามาใส่ข้างล่างสีข้างข้างบนมันไม่ได้ สุกละมั่งหมูจุ่ม
ดูก่อน
อ่ะเดี๋ยวมาม่ามาตุ่ม
ใกล้แล้วน้ำใกล้จะสุกแล้วค่ะมาจุ่มหนู
ไม่ใช่หมูจุ่มหนูหมูจุ่มใครไม่รู้มันตกลงมา
โอ้นี่ นี่วุ้นเส้นสุกแล้วนี่กับหมูเนี่ย ของใครเนี่ยวุ้นเส้นหนูไม่ใช่เหรอ
เจอน้ำ
เอาลูกเอา
วุ้นเส้นหนูหนูเป็นคนลง
บ่
เอา
เอาเลยนี่กับหมูจุ่มกับนี่ นี่ได้แล้วนี่
แม่นอเผ็ดแม่เด้อ
ครับมาเลยลูก
นี่ได้แล้วนี่
เราเหรอวะ
ไหนวุ้นเส้นนะนี่มันวุ้นเส้นอยู่ตรงนี้
ลง มาไปเลย
นี่ใช่ไหมวุ้นเส้น
อ่า เริ่มร้อนแล้วค่ะหยิบเอาเลยเออ เอาเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำจิ้มหรือเปล่า
วุ้นเส้นหนูอย่าลง อุ้ย หมู
มาเลยพี่น้องบอกไป กำลังเดือด
เอาไว้กิน
หม้อกำลังเดือดนะคะไม่ใช่ว่าคนเดือดนะคะ
ไฟเริ่มแรงแล้วเด้อ ไฟเริ่มแรงแล้วนะครับ
ไปแก้มรีบกลับมาว่ะ
อันไหน
เนื้อน่ะ สุกแล้วน่ะ
ไอ้ที่
มันขาวแล้วกลับเลยลูกมันมันติดเนี่ยของน้ำเนี่ยอยู่ที่ไหนมันแห้งแล้วเนี่ย
เพราะว่าเนื้อมันบางไง
ก็บอกสไลด์จนบางแล้วน่ะ ไม่นั้นที่ไหน
รีบไป
ครับครับ
แป๊บเดียวมันก็สุกแล้ว
ไม่ใช่ของหมูของใครไม่รู้
เอาเลย
ไหน
หนูไม่ได้ลง
มามากินเองได้
นี่นะ ก็
ของใครไม่รู้แต่หนูเป็นคนจับ
น่ะ
ก็หั่นจนบางแล้วนะ
เออเจอ
อืม
เรียกหมด
หมูตกน้ำหมดแล้ว
อ่ะหมูมันชอบตกน้ำบอกวะ
จุ่มตกน้ำบอก
หมูมันอยากเล่นน้ำ
เอานี่แหละ
ชอบเล่นน้ำ
อืม
ยกใส่ผักนะ
ไหนวุ้นเส้นใครจะเอาใส่ไป ในเห็ดสุกหรือยัง
ไม่รู้อยู่ฝั่งไหนบ้างเลย
มาได้กินเองเห็ด
เออเอาอยู่นู่นอยู่ตรงนู่น
โน
นู่น
เออเดี๋ยวไป
เห็ดนี่
ใส่วุ้นเส้นมาด้วยเนาะ
ลูกเอาบ่
ให้วันเนี้ย เห็ดนะ
เอาไป เออ
เอ๊ะทำไมเองไปใส่ฝั่งแม่นะลุง
ทำไมเส้นยาวเทเอา
ไม่ยอมใส่ฝั่งแม่เหรอ
เอามาเออ
ไม่ใส่อะไร
นี่ฝั่งเห็ดเขา
ไม่
นี่ไงเอาเห็ดจากนี้ออกเนี่ย
กลับมาเต้
โอ้
ยาวเกินไป
ตอนนี้
เอาเห็ดจากนี้ตรงนี้ออกสุกแล้วเนี่ย
เอาออกว่ะเอาออกให้แม่ว่ะ ผักมันนี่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 เออ
นี่ อ่า
เออแม่เออ
จะได้ลงใหม่
นี่แหละ
อ่าเดี๋ยวทำให้พ่อก่อน
อืม
ยังไม่เอาเห็ดบ่เมียง
หม้อกำลังเดือดไม่ใช่คนเดือด
ลูกใครปล่อยแก๊ส
ใช่เหรอ
ยังไม่เอาเห็ดหรอ
อืม
เป็นอะไรรู้ไหม
เปิดที่ไหนโตเสียงโต๊ะย่า
อ๋อ
ไม่ใช่ตด ลุงหูดีใช่ไหม
เสียงโต๊ะมันก็หยดมันเพื่อน
อิว
แล้วลุงจะปุได้ได้ได้ใส่ชูรสไหมวะ
ใจ
เนื้อนี่นะ
อาจจะไม่รู้เจ้าว่าจะเป็นคนหมัก
อ้าว
ง่าย
โย่
ลุงเป็นคน
แม่
ลุงคนทำน้ำจิ้มเจ้าของเป็นคนหมักเครื่องเองเนาะ เนาะ
ใส่กับน้ำพริกก็ได้น้ำจิ้มอ่ะ
อะไร
ใส่หน่อยก็ได้
คนหมักเครื่องเหรอ
เป็นไงรสชาติละเนื้อนะ
ไม่รู้แต่น้ำ
ใส่น้ำจิ้มไปมันก็อร่อยเลย
อะไรนะ
แกเป็นไงเนื้อ
ถ้าใส่น้ำจิ้มแล้ว
อืม
ลืมลืมใส่ชูรสหรือเปล่าวะ บางคนก็ก็ไม่ค่อยได้เนาะบางคนเจ็บขานะ
อืม อืม
กินเยอะๆจะได้มีแรงเนอะ
คุณตา
น้ำจิ้มทำเรียบร้อยแล้วอร่อยแล้วแซ่บเวอร์ โอ้โอ้ไปเดินไปแดงเลยเด้อ
หยุดตั้งสี่วันนะเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเงือบเลย
กี่วัน
โอ้
ใช่
ย
มีเรียนหยุดนะ
ไม่อยาก
อิ่มแล้วนะ
ยังไม่มีอะไร
จะไปไหน
เอาน้ำไหม
อาน้ำ
จะออกกำลังกายบ่
อาน้ำอะไรลูก
อืมให้น้อง
เป็นไร
นี่นากระดมอยู่ตรงไหน
เหม็นไม่
แล้วนาตะดมพ่อไปลงที่หนึ่งวะ
น่ากลัวนะแบบมันยังไงไม่รู้ลุงข้างหลังอะ
ไปเดินไปเดินมาเดินไปมาลงครับ เที่ยวแต่ที่เดิม
ถ้าหลงเรามาบ้านไม่ได้ไม่ถูกหรอกเด้อ
จนออกมาข้างนอกคืนกลับไปถึงจะ
เด้อ
กำลังเดือดเลยบ้านนี้เอ้าอิ่มแล้วมาพี่แกม
รอข้างนอก
ฮะ
ไงไฟกำลังแรงเนี่ย
ไปออกกำลังกายก่อน
ที่ไหน
วิ่งออกแถวบ้านนี่
เนื้อยังไม่หมด
อืมเนาะ
เออเนื้อยังไม่หมดพี่เทนบอก
กินหมดเลยยังไม่หมด
ย่าง
ไปออกกำลังกายก่อนห้ามอิ่มนะ ไม่ใช่มีมีทุกวันนะนานๆมีที
ไฟกำลังแรงไปแคมป์เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เจน
ไปเลยเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิป
กลับด้วยลูก
ตอน
ไป
หน้าสบายดี
นี้มันมันเห็ดเอาเนื้อมา
ถูนางกินข้างหลัง
จ้า
กินน้ำจบแล้ว
เป็นลวกแล้วนี่
นี่กำลังเดือด